เฮ็ดเรือจากเศษท่อ พี วี ซี เนี่ยเศษท่อเนี่ย ใส่โฟม บ่ให้มันขว่ำ อ่าตัวนี้ตัวนี้ยังบ่เสียมยังบ่เสียม ตอนนั้นเสียมละเริ่มเสียมไรละ อ่าใกล้สิแล้วแล้ว เนี่ย ด้านหลังใส่โฟมแล้ว อัดแน่นละหมองนั่ง นี่แหละครับ เรือจากเศษท่อ พี วี ซี สี่นิ้วโอ้ยางสวยเลยครับ ทนทานนานปีใช้งานได้นาน ลำใหญ่ โอเคนะครับ เรือจากท่อจากเศษท่อ เศษท่อสี่นิ้ว เสียมลงน้ำวุ่นน้ำ ครับ
ทดลองเรือ
โอ้กินน้ำดีกินน้ำดีพอดีเลย
เรือใหม่
ไม่มีรั่วไม่มีซึม
ช่างทองม้วน
ไม่ปล่อยไพ่
ฝีมือ เออ
โอ้ไพ่ดีเลยโอ้ขอท่าขอท่า
พีวีซี ทั้งลำ
ท่าขอท่า เอ้โอ้ไพ่เร็วอยู่ไพ่เร็วอยู่ ไพ่ไง
ของก็ใหม่แม่นบ่
คล่องคล่องคล่องไพ่ไงเด็กไปไพ่คุณนะ โอ้ไปเร็วไปเร็ว โอ้ของน้ำว่าเขาบ่ซึมเลยบ่ซึมเล็กน้อยเลย ก็ได้ตักของน้ำโอ้ซึมหน่อยหนึ่งเถอะ
ซึมบ่
ซึมอยู่หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวหน่อยหนึ่งอยู่